สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้พบกับดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์ค่ะ เครือข่ายชุมชนเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมือง จัดเสวนาพื้นที่โฉนดชุมชน ชุมชนเกตแก้ว บ้านมั่นคง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่บริเวณชุมชนเกตแก้วบ้านมั่นคง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เครือข่ายชุมชนเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมือง จัดเสวนาพื้นที่โฉนดชุมชน ชุมชนเกตแก้วบ้านมั่นคง โดยมีผู้เข้าร่วมเสวนาประกอบด้วย นางบุญโอบ ผาสุกมูล ที่ปรึกษาคณะกรรมการโฉนดชุมชนเกตแก้ว นางจำปีมรดก นางรัศมีคุดตำคำ นางจันดีตันสิงห์ คณะกรรมการโฉนดชุมชนเกตแก้ว ดำเนินการเสวนาโดย นายพงศักดิ์สายวัน ผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมือง โดยมีการพูดคุยในเรื่องของวิธีการและรูปแบบการดำเนินงานของชุมชน ตลอดจนกิจกรรมและการใช้ประโยชน์ร่วมกันของประชาชน บนพื้นที่โฉนดชุมชน ซึ่งโฉนดชุมชนคือสิทธิชุมชนในการจัดการที่ดินของชุมชน ซึ่งหมายความว่าการอนุญาตให้ชุมชนร่วมกันบริหารจัดการที่ดินของรัฐ ที่ชุมชนได้ครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นคงในการอยู่อาศัยและการใช้ประโยชน์ในที่ดินของชุมชน ด้านนายศักดิ์สิทธิ์บุญยบาล อายุ สี่สิบแปด ปี ผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชน เพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมืองจังหวัดอุบลราชธานี หรือคปสม.อุบล ได้อธิบายข้อเท็จจริงกรณีปัญหา และทางออกเกี่ยวกับความขัดแย้งของเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยในชุมชนเกตแก้ว ซึ่งเป็นชุมชนเมืองในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีว่าปัญหาของเรามีสองปัญหาคือ ปัญหาที่ทำกินและปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย เป็นปัญหาของคนจนเมืองและชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท ซึ่งพื้นที่ชุมชนเกตแก้ว เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างและเก็บขยะขาย ปัจจุบันชุมชนเกตแก้วบ้านมั่นคง มีเนื้อที่จำนวนเจ็ดไร่ มีผู้อาศัยจำนวน สามสิบห้า ครัวเรือน ประชากรประมาณ สามร้อย ครัวเรือน การค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจราคาสินค้าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยเฉพาะกระเช้าของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นางสาวปริชาติพงษ์พันเทาการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจราคาสินค้าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะกระเช้าของขวัญเนื่องในเทศกาลปีใหม่ซึ่งจากการตรวจราคาสินค้าปรากฏว่าเป็นไปตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือกับทางห้างสรรพสินค้าที่นำสินค้ามาจัดกระเช้าของขวัญขอให้เป็นสินค้าที่สามารถเก็บไว้นานถึงหกเดือนขึ้นไปราคาสินค้าเหมาะกับคุณภาพสินค้า การจัดกระเช้าของขวัญก็ต้องมีการปิดป้ายราคาด้วยรวมถึงต้องแจ้งรายละเอียดว่าในกระเช้าของขวัญแต่ละกระเช้ามีสินค้าอะไรบ้างมีสินค้ากี่ชนิดเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับทราบข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อและห้ามนำสินค้าเกือบหมดอายุมารวมในกระเช้าสินค้าจะเป็นการเอาเปรียบประชาชนผู้บริโภค นอกจากนี้การตรวจกระเช้าสินค้าปีใหม่ไม่พบว่าทางห้างสรรพสินค้านำสุรามาใส่ไว้ในกระเช้าสินค้าแต่อย่างใดทั้งนี้ทางด้านนางสาวปริชาติพงษ์พันเทาการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าถ้าหากประชาชนคนใดไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าร้องเรียนได้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนราคาสินค้าประจำจังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีโทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือสายด่วนได้ที่ หนึ่งห้าหกเก้า หรือที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับผู้ประกอบการการค้ารายใดฝ่าฝืนไม่ติดป้ายแสดงราคาสินค้าและบริการมีความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบแปด ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อความยุติธรรมและป้องกันการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคต่อไป กลุ่มปปปสนะคะหลายร้อยคนเดินรณรงค์เรียกร้องให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการเพื่อปฏิรูปการเมืองไทยที่ขัดแย้งกันมานานกว่า สิบ ปีค่ะ ที่ศูนย์โอท็อปอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มมวลชนกปปสหลายร้อยคนนำโดยนางทัศนีบุญประสิทธิ์มารวมตัวเดินรณรงค์เรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออกจากนายกรัฐมนตรีรักษาการเพื่อเปิดทางให้มีการปฏิรูปการเมืองก่อนจึงให้มีการเลือกตั้งแก้ปัญหาความขัดแย้งของประเทศไทยที่มีมาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปี ระหว่างการเดินรณรงค์กลุ่มมวลชนของกปปส นำหนังสือพิมพ์ของกปปส ซึ่งให้รายละเอียดและจุดประสงค์ของการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปแจกให้แก่ประชาชนที่อยู่อาศัยทั้งสองข้างถนนเพื่อเข้าร่วมเรียกร้องกับทางกลุ่มซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนที่อยู่อาศัยตามเส้นทางที่เดินรณรงค์โดยออกมาร่วมเป่านกหวีดและโบกธงชาติ สำหรับเส้นทางเดินรณรงค์กลุ่มกปปส ได้เดินออกจากศูนย์โอท็อปมุ่งหน้าไปตามถนนชยางกูลก่อนเข้าไปร่วมจัดเวทีคู่ขนานที่ลานเทียนสวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและชุดเคลื่อนเร็วของสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีคอยควบคุมดูแลความสงบ ต่อกันที่ทางด้านมูลนิธิคุณภาพชีวิตนะคะนำคณะมอบเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสอง บาท สร้างห้องน้ำห้องสุขาให้แก่โรงเรียนบ้านไหลทุ่งเพื่อให้นักเรียนได้มีห้องน้ำที่สะอาดไว้ใช้ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านไหลทุ่งตำบลไหลทุ่งอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนายประเสริฐศรีสืบเลขามูลนิธิเพื่อคุณภาพชีวิตกรุงเทพมหานครนำคณะออกมามอบห้องน้ำห้องสุขาให้แก่โรงเรียนบ้านไหลทุ่งหลังจากที่ทางมูลนิธิเพื่อคุณภาพชีวิตได้จัดสรรเงินก้อนหนึ่งจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสอง บาทให้เป็นค่าวัสดุในการก่อสร้าง โดยได้มีคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนร่วมกับชาวบ้านต่างพากันร่วมกันก่อสร้างขึ้นซึ่งห้องน้ำแห่งนี้จะมีห้องสุขาอยู่หกห้องด้านหลังใช้เป็นที่ปัสสาวะชายโดยได้มีนายวัชรพงศ์สุขรักษาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสองนำส่วนราชการครูในพื้นที่พร้อมทั้งชาวบ้านร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบ ทั้งนี้นายสมบัติเจือบุญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไหลทุ่งกล่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้จัดอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กตั้งมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียนชายหญิงจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนข้าราชการครูแปดคนนักการภารโรงหนึ่งคน เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่มากดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนบ้านพักครูตลอดจนห้องน้ำห้องส้วมที่จำเป็นก็ได้เกิดความทรุดโทรมลงไปด้วยตามสภาพของกาลเวลาและก็นับว่าเป็นโอกาสดีของโรงเรียนที่มูลนิธิเพื่อคุณภาพชีวิตได้จัดงบประมาณลงมาก่อสร้างให้จนแล้วเสร็จทำให้ครูและนักเรียนได้มีห้องน้ำห้องสุขาถูกสุขลักษณะใช้กัน นายประเสริฐศรีสืบเลขานุการมูลนิธิเพื่อคุณภาพชีวิตกล่าวว่ามูลนิธิก่อตั้งกันขึ้นมาเป็นการรวมตัวกันจากคณะศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่สถานที่ราชการที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารโดยเฉพาะสถานศึกษาทางมูลนิธิจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะโรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญมักจะมีอุปสรรคในการของงบประมาณการก่อสร้างมูลนิธิก็ได้ให้ความช่วยเหลือแก่สังคมมาแล้วกระจายไปทั่วทุกภาคและยังมีอีกหลายโครงการที่ยังค้างการพิจารณากันอยู่และทางมูลนิธิก็จะได้พยายามเร่งให้ความช่วยเหลือให้ทั่วถึงกันทุกโครงการที่ได้ขอมา และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นข่าวของวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของจังหวัดอุบลราชธานีผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที่นี่อุบล ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้ก่อนจากการเดี๋ยวเราไปชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับวันนี้ดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์และทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานี อากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใด อำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด